สมาชิกวุฒิสภาก็เหมือนกับการบ้วนน้ำลายลงพื้นแล้วก้มลงเลียตบัดสัตย์ต่อสิ่งที่ตนเองได้ให้สัญญาไว้กับประชาชน นายธนาธรเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ถือหุ้นสื่อลงสมัครผู้แทนไม่ได้แต่ไม่ได้ลามไปถึงสมาชิก ที่เป็นสสของพรรคอนาคตใหม่นะครับ พรรคอนาคตใหม่มาถูกยุบในอีกกรณีหนึ่งไม่ใช่ถูกยุบเพราะกรณีการถือหุ้น สื่อของธนาธร ดังนั้นเนี่ยผมจับตาดูว่า ถ้าจะเอาผิดคุณพิธาแล้วลามไปถึงพรรคเนี่ย แล้วในกรณีธนาธรทำไมไม่ทำนี่คือข้อที่ผมเนี่ย กำลังจับตาดูอยู่ท่านทั้งหลายครับ ความอดทนของพี่น้องประชาชนมันขาดผึงไป ก็ไปยุบพรรคอนาคตใหม่ไง เพราะมันก็ถือเป็นความหวังของประชาชนนะได้ผู้แทนแปดสิบเอ็ดคน แต่ก่อนได้แปดสิบแปดมาตัดเขาลงเหลือแปดสิบเอ็ด ยุบอนาคตใหม่ คนก็ออกมาประท้วง เยาวชนคนหนุ่มสาวเขาเลือกมาเขาก็มาประท้วง แล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ ทำอะไรกับเขาอ่ะ ก็อย่างที่เห็นแหละครับ ดำเนินการทุบตี ฉีดน้ำ แก๊สน้ำตาจับไปติดคุกเนี่ยก็ทำอยู่อย่างนี้แหละครับ มันก็สะสมความเครียดแค้นสะสมความเครียดแค้น ให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด มันก็ฟูมฟักฟูมฟัก ความข้างแค้นประชาชนก็เปลี่ยนความเครียดแค้นความข้างแค้นมาเป็นพลัง พลังก็ปะทุ ออกมาในวันที่สิบสี่พฤษภาคม มากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วครับ ในสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อดีตนายกทักษิณชินวัตรแกไปควบรวมพรรคความหวังใหม่พรรค เสรีธรรมพรรคชาติไทยพรรคชาติพัฒนาควบรวมมาอยู่พรรคเดียวก็คือ พรรคไทยรักไทย ไปเลือกตั้งมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีคนมาเลือก สิบเก้า ล้านเสียง ได้ผู้แทน สามร้อย เจ็ดสิบเจ็ด คน นี่ถือว่ามากที่สุด แต่ครั้งนี้ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ คนที่มาแสดงเจตนารมณ์ ในการเลือก โดยตัดสินใจว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย ยี่สิบห้าล้านนะ มากกว่าสมัยอดีตนายกทักษิณเนี่ย หกล้านเสียง เข้าใจไหมครับ หกล้านเสียง นั่นคือความข้างแค้งที่มันสะสมและมันปะทุขึ้นมา ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ได้แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าไม่เอาแล้วรัฐบาลชุดนี้ไม่เอาแล้วประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป เรื่องอย่างนี้นี่ มันไม่มีใครสามารถจะบิดเบือนได้นะครับ ท่านไปดูคะแนนของ รวมไทยสร้างชาติ สี่ล้าน รวมกับอนุทินรวมกับ สรุปแล้วรวมกันแล้วห้าล้านเศษๆรวมประชาธิปัตย์ด้วย ปริมาณมันมากกว่ากันกี่เท่าครับ สี่เท่าตัว ประชาชนคนไทย เดินมาสี่คนห้าคน เดินมาห้าคนเลือกประยุทธ์หนึ่งคนไม่เลือกประยุทธ์สี่คน นี่มันชัดยิ่งกว่าชัดครับ หนึ่งในห้า คือคนเอาประยุทธ์ สี่ในห้าคือคนไม่เอาพลเอกประยุทธ์ และในการที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย มาแข็งขืน เพราะตัวเองก็ตบัดสัตย์ สมาชิกวุฒิสภาได้พูดกันเป็นแนวทางเดียวกัน ก่อนการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาว่า ถ้าพรรคการเมืองใดรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งก็คือเกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด สมาชิกวุฒิสภาก็จะเลือก แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองนั้นให้ เป็นนายกรัฐมนตรี ย้อนกลับไปพูดอย่างนี้ทุกคนเพราะพวกเขาเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งท่านทั้งหลายครับและวันนี้ล่ะ สมาชิกวุฒิสภาก็เหมือนกับการบ้วนน้ำลายลงพื้นแล้วก้มลงเลีย ตบัดสัตย์ต่อสิ่งที่ตนเองได้ให้สัญญาไว้กับประชาชน และใครล่ะครับที่ทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ คนที่ทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟก็คือคนที่กำลังพยายามจะบิดเบือน เจตนารมณ์ที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนนั่นล่ะ แล้วจะบอกว่าพร้อม ที่จะนองเลือด ผมถามว่าใครจะไปนองเลือดกับท่าน มันไม่มีใครไปนองเลือดกับท่านหรอกครับ ตอนนี้เขาต้องการจะเดินไปข้างหน้า เขาไม่ต้องการจะอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกแล้วนี่คือประเทศไทยคนไทยส่วนใหญ่เขาต้องการอย่างนี้ดังนั้นถ้าท่านไม่ ทำตามเจตนารมณ์ของตนเอง ที่ให้ไว้ตั้งแต่ตอนแรกท่านเองนั่นแหละครับเป็นคนที่ทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ ผมต้องบอกกับท่านทั้งหลายนะครับ เรื่องนี้คือการโฆษณาชวนเชื่อ ตัวเปิดของสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งมาบอกว่า หากพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟเรื่องนี้เป็นความเท็จทั้งสิ้น ในทิศทางทางการเมืองของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือแม้กระทั่งคนในพรรค ก้าวไกลไม่มีใครมี พฤติกรรมทางการเมืองในการใช้ความรุนแรงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่มีครับ ดังนั้นความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นจะต้องไม่ใช่ฝ่ายของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลแน่นอน นี่เราดูจากพฤติกรรมได้นะครับ ดังนั้นการที่เขาตั้งนายพิธาไว้ แล้วก็ป้ายสีให้พิธาน่ะเป็นคนที่จะเป็นผู้จุดชนวนความรุนแรงขึ้นในประเทศไทยเป็นคนที่จะทำให้คนไทยฆ่ากัน ทำให้มีการนองเลือดที่เขาชอบว่าเลือดนองท้องช้าง คือความจงใจใส่ร้ายทางการเมือง เป็นการ เอาความเท็จ มาโฆษณาชวนเชื่อ ต่อพี่น้องประชาชน และผมก็ต้องบอกท่านต่อไปนะครับว่า วันนี้ พฤติกรรมที่สร้างความเท็จ ใส่ร้ายแบบเท็จ มันใช้ไม่ได้กับสังคมไทยอีกแล้วครับ สังคมไทยไม่เหมือน ยุคสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ นับ ทีวีได้ไม่กี่หมื่นเครื่องในประเทศไทย ทุกคนล้วนแต่ฟังวิทยุเท่านั้น แล้วจะปลุกระดมฝ่ายเดียว โดยการใช้วิทยุ เหมือนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็ไม่ได้ เพราะวันนี้คนได้แตกต่างออกไปมากแล้วครับ ทุกคนสามารถหาความรู้ ได้เอง ตรวจสอบความถูกต้อง ของข้อมูลของข่าวสารได้เองว่าสิ่งที่คุณส่งออกมานั้น เป็นความเท็จ หรือเป็นความจริง หูตาสว่างกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว นี่ต้องบอก ท่านทั้งหลายนะครับ ว่า มันไม่ได้ง่ายหรอก และที่บอกว่า บ้านเมืองจะมีการ เปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดเปลี่ยนระบอบการปกครองนั้น ผมก็ว่าเป็นจินตนาการที่ ยาก ที่จะมีข้อเท็จจริงใดมารองรับนะ เพราะยังไม่เห็นสัญญาณเหล่านี้เลย